ทักทายสบายดีกันแล้วกันเด้อครับ FC พลังบวก ทุกๆท่านของหล่าลำละคร ช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่อง ที่มีหัวใจเป็นบวกครับผม กะ ยามมื้อเช้าครับ อากาศเย็นๆนำเขตชนบท ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะถนนหนทางทิวทัศน์นำข้างทางคือเก่าครับผม สไตล์ของวอ Official ครับ ก็คือเก่าครับ เปิดช่องมาครับ มีสิ่งดีๆมาเว้าให้กันฟัง FC พลังบวกของเฮา ให้เติม กำลังบวกให้หัวใจทุกๆดวงครับให้มี พลังสู่ต่อไปกับหน้าที่การงานนะครับ อากาศเช้าๆเติมพลังบวกให้กันครับผมอันแรกก็กาแฟก่อนล่ะครับผม น้ำปั๊มครับจอดน้ำปั๊มนะ ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปต่อครับยังท่านได้ถึงจุดหมายปลายทางครับผม จุดหมายปลายทางครับพุ่นล่ะครับอำเภอวังสะพุงพุ่นล่ะครับ จังหวัดเลย ผ่านผานกเขาไปนี่นะครับ แต่พอดีไปฮอดพุ่นกับประมาณ8 โมง 9 โมงครับ เป็นจังไดแน่นอ ข่าวสารของ นี่ล่ะลำละคร เป็ดน้อยกับกาบของหม้อ ก็ติดตามทุกคลิปทุก ช่องครับ ผมขับรถมากับเมืองทุกช่องทุกคลิป เป็นไดน้อแม่สูครับ คุณพ่อยคนงามไปเที่ยวงานพลุพัทยา คือสิตื่นตาตื่นใจดีเนาะ ก็ดีครับหาความสุขใส่ เจ้าของ ให้มีพลัง ต่อไปครับ ในการดำเนินชีวิต แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ ได้เดียวกะ เฮ็ดกะทำ กะ อยากเบิ่งเขากลับไปเบิ่งนั่นแหละเนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำครับ กับแม่สุใช้ชีวิตแบบ อิสระเสรีหลีครับ มักแบบนั้นแหละผมปลดเกษียณแล้วผมก็สิไปแบบนั้นคือกันแหละครับ ไป ติดตามคนที่เฮามักคนที่เฮาชื่นชอบ วัดใดสวยๆงามๆวัดใดงามๆเฮาก็ไปกราบไปไหว้ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำปกปักรักษาเจ้าของแน่คนที่ใกล้ชิดเฮาแน่ นะครับเนาะ เป็นบุญวาสนาครับพวกเฮาจังได้มาพ้อกัน FC พลังบวกทุกคน ถึงว่าบ่ได้ เจอหน้าค่าตากันก็ เว้ากันคุยกันก็ มันก็เกิดความผูกพันคือเก่าครับ ตั้งใจ ไปทักทายผู้นั้นผู้นี้ ยามช่องนั้นช่องนี้ไลฟ์สดนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขครับ ทักทายกันไป รู้จักกันขึ้นมาปุ๊บจำชื่อกันได้ กดติดตามกันไปครับเมื่อ มีสิ่งดีๆสิ่งสวยๆสิ่งงามๆมาถ่ายทอดให้กันเบิ่ง มันก็รู้สึกความรู้สึกดีครับ จิตใจเฮาก็สิได้เบิกบาน ว่านี่ก็เห็นน้องไปมาจากอัดเสียงแล้วก็กลับมาฮอดบ้านก็ นอนพักผ่อนคราวหนึ่งเนาะน้องก็ไปงานขาวดำต่อครับ เป็นปู่ครับปู่เฒ่าของน้องนั่นแหละญาติห่างๆกันแน่ว่าซั่น เป็นบุญกุศลครับ นี่ล่ะบุญกุศลอันนี้ล่ะที่นำ ค้ำนำสู้น้อง ให้ ผ่านอุปสรรคนานาที่เข้ามา ทับถมในชีวิตน้องได้ก็ย้อนบุญซุมนี้แหละครับที่น้องสะสมไว้ มาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่น้องเคยเว้าเคยเล่าให้ หมู่ฟังเนาะได้ติดตามน้องมา ตั้งแต่ทันได้ ข้ามมา เมืองไทยทันได้มีกระแส น้องอยู่บ้านน้องก็มักเข้าวัดครับ มักเข้าวัดฟังธรรม ไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาว ห่มขาวก็ให้ได้เห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ ครั้งหลังมาเฮาก็ติดตามน้อง ทุกช็อต ทุกคลิป ที่น้องมีโอกาสได้ถ่ายทอดมาให้ FC ติดตาม ให้ลุ้นอยู่ตลอดครับ กับเด็กน้อยผู้นี้ กับศิลปินผู้นี้ เฮ็ดให้เฮาได้ลุ้นได้ติดตามอยู่ตลอดครับ ก็มีความสุขครับ ความสุขที่เกิดได้กับพลังบวกของเฮา คิดบวกครับ คิดบวก อย่าไปคิดลบ อันใดคิดลบแล้วมันก็ฟังคำว่าลบโลดนะครับเนาะ มีแต่ลบลบ มันบ่มีหยัง มากระตุ้น มาเพิ่มให้เฮามีพลัง สู้ต่อไป มีแต่ลบมันก็บ่ไหวครับ เอาบวกเอาไว้ดีกว่าครับ ก็เป็น บรรยากาศนำข้างทางเลยครับ ก็มาเว้ามาเห็นมาเว้ามาจากันเนาะครับเนาะ ถ่ายทอดให้ พ่อแม่ FC ของหล้าลำละครหรือ FC พลังบวกของเฮาสู่ทุกคนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอื้อยอ้ายหรือเพื่อนฝูงนี่แหละครับ เฮา ก็ ค่อยดันค่อยเชียร์น้องครับเป็นบุญกุศลอีหลีครับเมื่อวานนี่ก็เห็นน้องไปก็ บริจาคซื้อ โลงเนาะ โอ้เป็นบุญกุศลเนี่ยครับ ให้กับคนผู้ที่เขาด้อยก็เฮาฐานะบ่มี เฮามีเฮาได้มาเฮาก็ให้ไปเนาะครับเนาะ ซื้อโลงซื้อ นี่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ครับ เฮ็ดกับไปงานอันนี้ ก็ให้ยาไป หลายล้านอยู่ครับ หลายล้านเงินบ้านเขานะครับหลายล้านกีบอยู่ คืองานนี่เป็นกะ คำลาเป็นเจ้าภาพเลยเนาะเป็นทางบ้านเฮาเป็นเจ้าภาพครับ เจ้าภาพจัดการให้เบิดซุอย่างซุแนวนะครับ เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ครับ นี่แหละว่า เพิ่นว่าเนาะ บุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่หอนแหกได้คือจังไม้ผ่ากลางมันว่านะ คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้อง เพิ่นพุ่นผู้บ่กินดอกเด้อพี่น้อง สร้างไว้เฮ็ดไว้ คุณงามความดี ทรัพย์สินทุกอย่างเฮาได้มา เฮาก็ให้ไปแหน่ เอาไว้นำแหน่ตายไปแล้วเอาไปนำบ่ได้หรอกครับ เอาไว้ จุนเจือครอบครัวเจ้าของนำเอาไว้เลี้ยงชีวิตเจ้าของนำ อุปถัมภ์ค้ำชูในครอบครัวเจ้าของพร้อม ได้มาเนี่ยก็แบ่งปันให้ผู้อื่นไปนำมันก็เป็นการสิ่งดีๆครับ จัง FC พ่อแม่ FC ของเฮานี่ก็ มีก็แบ่งปันน้องไปน้องก็ไปเฮ็ดบุญต่อหมู่เฮาก็ได้บุญทอดๆกันเป็นทอดๆกันไปครับเป็นสายใยครับ นี่แหละก็จังเฮา พ้อกันพบกันอยู่ในโลกโซเชียลนี่นะครับเป็นสายใยเฮาอาจเฮ็ดแบบนี้แหละ นำกันไว้แต่ชาติปางก่อน มันสิมีผู้หนึ่ง จุดประกายขึ้นมาแล้วก็มีผู้สองผู้สามผู้สี่ ติดตามกันไปครับ กะ ผู้จุดประกายนี่พันบังเอิญเป็นคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะครับเนาะ บริวารนี่ก็ ให้ไปครับ ผู้จุดประกายนี่ก็ให้ไปต่อครับก็เป็นบุญเป็นพ่วงๆเป็น พ่วงกันไปเรื่อยครับมันเลยเป็นสายใยเป็นบุญเป็นกุศลที่เคยเฮ็ดกันมาไว้แต่บางก่อน คันว่าซั่นบ่ได้พ้อบ่ได้พบกันบ่ได้คุยกันเนี่ยครับ ก็เป็นบุญสายบัวสายใยที่เป็นนิดๆหน่อยๆเชื่อมต่อกันไปครับสายใยบัวครับที่มันดึงออกมาแล้วเป็นใยน้อยๆบางๆก็บ่ถึงว่าสิได้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันแต่ว่าเฮาได้รู้จักกัน ได้พูดจาพูดคุย กันแบบบ่เห็นหน้าเห็นตา เป็นสายใยที่ว่าผูกพัน คุยกันซุมื้อซุมื้อเห็นกันซุมื้อแค่เห็นแต่ชื่อนี่ครับมันก็เกิดการผูกพันครับ ตื่นยามเช้าขึ้นมาโอ้ยอยากเมืองผู้นั้นผู้นี้ ไล่แน่มันเป็นการแบบว่าเป็นความคิดถึงครับ คิดถึงคิดฮอดกันนะครับ นี่แหละก็เขาเอิ้นว่าบุญครับ มันก็เป็นบุญเป็นกุศลครับที่ค่อยค้ำค่อยชูน้อง ให้ เดินทางมาจนได้ เท่าคู่มือนี่แหละครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่น้องเจออหย่างหลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ แลกมาด้วยน้ำตาแลกมาด้วย จิตใจที่มีความ ห่อเหี่ยวก็มี เราก็มีบุญนั่นแหละครับที่ค้ำชูน้องให้ย่างก้าวพ้นมาได้กับอุปสรรค นั่นครับผม มันเป็นสิ่งที่ดีครับ ที่น้อง เฮ็ดมาบุญกุศลมันก็ได้ ช่วยเหลือ เกื้อกูลน้องมาเรื่อยๆครับ ก็ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ ใกล้ถึงฮอดแล้วครับ ประมาณถึง อยู่ขอนแก่นอยู่ตอนนี้ใกล้ถึงผานกเขาแล้วครับอากาศ ดีๆยามมื้อเช้าเย็นๆนะครับ ให้พ่อแม่ FC ของเราได้ เบิ่งไปนำทางไปนำกันนี่นะครับ วิวทิวทัศน์ข้างทาง สวยงามแน่บ่สวยงามแน่ ตามธรรมชาติสร้างสรรค์ให้มาครับ ก็คือกันกับชีวิตคนแหละครับอุปสรรคก็มีแน่บ่มีแน่ ต่อสู้กันไปครับกับโลกใบนี้ดิ้นรนกันทุกคนครับ ที่ มีไว้ในจิตใจคือคุณธรรมครับ จังสิน่าอยู่โลกใบนี้คุณธรรม เมตตา อารี เกื้อจูนกันครับ อุดหนุนค้ำชูกันไปความเมตตาอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปครับมันจังสิน่าอยู่ครับ ผู้มีหลายก็ให้ผู้มีน้อย ผู้มีน้อยก็ให้ผู้มีน้อยกว่าอีกครับ ให้ ผู้ให้ย่อมอยู่สูงกว่าผู้รับ ที่เพิ่นว่าล่ะครับเป็นความ ที่ถูกต้องอีหลีครับผม อากาศยามมื้อเช้าครับเช้าๆมื้อนี้ ให้หมู่เฮาได้ เบิ่งไปสร้างพลังบวกในจิตใจในการทำงานครับ เส้นทางสายอาชีพไปอาชีพมันนะครับผม ชีพผมก็เดินทางนี่แหละ ไปเรื่อยๆครับถึงจุดหมายปลายทางจังว่าได้จอด จอดแล้วตีกลับ จุดเสร็จก็ตีกลับพุ่นล่ะครับ แหลมฉบังคือเก่าครับท่าเรือแหลมฉบัง ให้พลังบวกกันซุเช้าซุเช้าครับ FC พลังบวกเนาะ ก็ ดีใจนำน้องครับดีใจนำน้องมีแต่สิ่งดีเข้ามาอัดเสียงอัดเพลงแล้ว ก็ได้เบิ่งน้อง เป็นภาพแบบว่า ติดตาติดใจผมตลอดครับภาพที่น้องมักนั่งพับเพียบ แล้วก็ยกมือย่ำเว้าครับ ยกมือไหว้กับครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ เห็นนั่งอยู่กับอาจารย์พ้นผู้แต่งเพลงให้น้อง ยกมือไหว้ แล้วก็เว้าไว้นำเนาะเป็นภาพเก่าๆที่น้องเคยเฮ็ดมาแต่ น้องย่างก้าวเข้ามาเป็น ศิลปินเนาะ เห็น บอกกับย่าบอกกับผู้มี พระคุณนะครับ โอ้เป็นได้ภาพที่น่าประทับใจครับ มือน้องไปอัดเสียงก็เห็นนางเว้ากับอาจารย์พ่นครับนั่งอยู่ข้างล่างกว่าอาจารย์พ่นนั่งเทิงโต๊ะ เทิงมานั่งนะครับเทิงหม่องนั่งที่สูงกว่าศิษย์นั่งพับเพียบก็ยกมือไหว้ยกมือย่ามเว้าย่ามจ๋าเป็นภาพที่ประทับใจอีหลีครับ ภาพที่ประทับใจ TFC พ่อแม่หลายคน เห็นคุณ หูคุณตากันเนาะครับเนาะกับ ภาพที่น้องเฮ็ดน้องทำ มันเป็นการว่าเป็นการเคยชินของน้องครับ บ่แม่นสร้างภาพบ่แม่นหยัง เป็นการเคยชินที่เฮาติดตามมาเฮาเห็น อันผู้มองลบๆก็ว่าน้องสร้างภาพแน่เนาะครับเนาะอันนั้นก็แล้วแต่เขา ว่าน้องไป เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเอาเงินให้คนกันสร้างภาพแจกเงินแจก บวชรวยเห็นว่า มันก็แล้วแต่เขาที่คิดไปเนาะห้ามความคิดเขาบ่ได้ น้องได้มาน้องก็แบ่งปันไป คือเป็นการทำดีครับ ผู้ที่บ่มีผู้ที่ด้อยกว่าเฮาเฮาได้มา หลายเฮาก็แบ่งปันไปครับเดี๋ยวมันสิมาหลายกว่านั้นอีกมันเป็นบุญกุศล ที่ค่อยค้ำค่อยชูน้องตลอดมา ตั้งแต่ มีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามามากมายหลายอย่างน้องก็ผ่านพ้นมาได้ ก็เว้าให้กำลัง ใจกันเนาะครับเนาะ FC พลังบวกของเฮา มื้อนี้ก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาครับถ่ายนำถนนหนทางไปเว้าไปพร้อมขับรถไปนำครับ คือการทำงานครับตื่นมาทำงานเลยผม เฮ็ดไปทำไป สิ่งใดมันสบายใจสิ่งใดมีความสุข เฮาก็หาใส่เจ้าของครับ อย่าไปหาความทุกข์มาใส่ใจของตื่นขึ้นมา มีหยัง ม่วนๆเว้านัวหัวม่วนกันไป มีสิ่งที่ดี หลายอย่างหลายแนวครับในโลกใบนี้สิ่งสวยงามก็หลายสิ่ง เฮาก็หาสิ่งที่ดีสิ่งที่มันเป็น มันสวยมันงามแหละครับมาใส่ จิตใจใส่ ให้เฮามี กำลังแรงใจสู้ต่อไปครับ เส้นทางที่เฮา ทำเฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อเนาะครับเนาะมันจะได้มีความสุข นี่ก็บรรยากาศเช้าๆครับก็อากาศเย็นๆอยู่ครับ นำต่างจังหวัดนำชนบทบ้านเฮา ก็ขอให้เพลงน้องออกมาก็ดังๆปังๆครับ ให้ติดหูติดใจคนฟังหลายๆ กอดใจให้หลาแน่ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจครับทุกคนได้ครับ ที่ผ่านอุปสรรค ผมต้องเชื่อว่าทุกคนแหละครับเคยผ่านดีผ่านร้ายมาทุกคนครับ บทเพลงเพลงนี้ก็เข้ากับชีวิตน้องแล้วเข้ากับชีวิตอีกหลายๆคนครับ ที่เฮาเอามาฟังแล้วมันอาจสิ เป็น ฟังแล้วมันสิซอยกับ เฮามีจิตใจ ห่อเหี่ยวสินะครับจะได้ ต่อสู้ไปกับโลกใบนี้ฟังแล้วมันก็สิมีความ ว่าโอ้เพลงนี่มัน เป็นการให้กำลังใจเจ้าของแน่นะครับเนาะ ฮักแพงหรือโตนกันจังซี่นะครับ ความหมายของเพลง เพราะว่าใส่กับ บุคคลส่วนรวมหรือว่าใส่ในครอบครัวได้ครับฮักกันแพงกันหรือโตนกันครับสงสารเมตตาอารีซึ่งกันและกัน มันก็ดี มีกำลังใจ สู้ต่อไปครับผู้หนึ่งให้กำลังใจ ผู้หนึ่งสู้ แล้วก็ให้กันไปให้กันมาสิ่งนี้ดีคือกำลังใจครับก้าวต่อไปได้ กับ อุปสรรค ถึงมันสิหนักหนาครับ ปานใดก็ผ่านมาได้ครับเพราะ กำลังใจนี่แหละครับ นี่ก็เฮ็ดคลิปมื้อละ คลิปละคลิปนะครับยามมื้อเช้า ก็ พ่อแม่ FC พลังบวกอ้ายๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะกดติดตามกันไป ให้เปิดการมองเห็นหลายๆเขาจะได้ ดันค่อยเชียร์เพลงน้องให้มันคนหูจักได้หลายครับ ให้มันได้ ล้านวิวมื้อนึงยังสิดีเนาะครับเนาะโอ้คือสิเป็นการสะพายดีเห็นน้องๆนุ่งๆข้ามไปพุ่นได้บ้านฝั่งซ้ายไปเที่ยวบ้านสุขึ้นเหนือ ก็สิถ่ายคลิปมาให้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆมาให้พวกเฮาเมืองเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่ไปติดตามน้องด้วยความจริงใจกันเลย ฮักแพงน้อง ดูแลกันไปครับกับคนที่สู้ชีวิตผู้หนึ่งครับ เฮาก็คอยดันคอยเชียร์ครับ ก็ อันเฮาไปบ่ได้เฮาก็นี่แหละครับใช้กำลังแรง ใจแรงกายนี่แหละ โลกโซเชียล พูดจาไปเชียร์น้องไปครับถ้าน้องมาเห็นน้องก็ได้ฟังสิ่งดีๆน้องก็สิมีความ สุข ในใจเนาะครับเนาะปลาบปลื้มจังซี่นะมี FC คอยเป็นห่วงแต่ว่าน้องก็ฮู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบางครั้งบางคราหมู่เฮาผู้ให้ ความ สุขความ ให้กำลังใจนะครับอยากให้น้องมา เห็นอยู่บางเทื่อก็ได้ความรู้สึกเนาะอยากมาเห็นคลิปนี่เด้อยากให้อีหล่ามาเห็นคลิปเฮาเว้าเฮาจาให้กำลังใจจังซี่เด้เนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เฮาก็ มันมีบุญกุศลนำกันเฮาเว้าเฮาจาไปจั่งซี้มันก็มีความ รู้สึกถึงกันได้ครับ กับพ่อแม่ FC ส่วนรวมเนาะน้องก็ทักทายบ่ถึงเฮาก็เข้าใจครับ ก็ฮักคือเก่าครับ คอยดันคอยเชียร์คือเก่าครับแล้วก็ ทุกคลิปทุกเพลงทุก ซิงเกิลที่น้องออกมาครับ แล้วก็จะตลอดไปครับ ฮัก คอยเชียร์คอยดัน แล้วเกิดความผูกพันและเป็นห่วง น้องคือเก่าครับ ได้ติดตามมาแต่ก้าวแรกจะติดตามต่อๆไปครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีแต่ว่าคำเว้าดีๆเดี๋ยวใหม่กำลังใจกันเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับ